เป็น feedback จากคุณรุ่งนภานะคะ บอกว่าช่วงหายใจเข้ายกมือขึ้นประสานตรงหน้าผาก มีอยู่ช่วงนึงเห็นมือยกขึ้นลงเอง แต่แวบเดียวก็กลับมาเป็นตัวเรายกมือขึ้นลงเองค่ะ
ความเป็นอัตโนมัติทางกายเนี่ยนะเกิดขึ้นเป็นเรื่องปกติธรรมดาเหมือนกับเราวิ่งมาราธอนอย่างเงี้ยตอนแรกๆเราก็ตั้งใจ วิ่งตามที่ครูฝึกสอนว่ามันต้อง ตั้งทรงตัวอย่างนี้นะมันต้องก้าวขาอย่างนี้นะแต่พอเรา ทรงตัวหรือว่าก้าวขาด้วยความเคยชินไปมากพอเนี่ยทุกอย่างมันก็ออโต้ไพลอตนะมันก็วิ่งไปเองเหมือนวิ่งไปเองเป็นร่างกายที่คล้ายๆแยกออกไปเป็นหุ่นยนต์ที่มันไม่ต้องรับคำสั่งจากเรานะมันทำให้เองมันเป็นอัตโนมัติเองเหมือนกันพวกท่าทางอะไรแบบนี้นะถ้าเราทำซ้ำๆจนกระทั่งมันเกิดความเคยชินที่จะไหลไปตามทิศทางเดิมเนี่ยมันก็จะเหมือนกับเป็นหุ่นที่ทำให้เราดูนะครับอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์อย่างหนึ่งของการทำสมาธิในแบบที่เกิดความเคลื่อนไหวแบบซ้ำๆนะ